พันตำรวจโทสหวัฒน์ ดาทอง สารวัตรสอบสวน สภ.ประจันตคาม ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งเสียหลักพลิกคว่ำ มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย หลังจากรับแจ้งเหตุจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมอาสาสมัครมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประจันตคามเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณจุดเกิดเหตุเป็นถนนเส้นดงชัย มันประจันตคาม หมู่ที่ สิบ ตำบลประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ลักษณะเส้นทางเกิดเหตุนั้นเป็นเส้นทางรถวิ่งสวนกัน สอง เลน บริเวณข้างทางเป็นทุ่งนามีความลึกประมาณ สาม เมตร เบื้องต้นพบรถเก๋งมิตซูบิชิ มิราจสีเทา หมายเลขทะเบียนขอไข่วอแหวน เจ็ดศูนย์ห้า นครราชสีมา พลิกคว่ำพังยับ คาดว่าจะชนกับเสาไฟฟ้าที่มีร่องรอยการชนขาดเป็นสองท่อน และมีร่องรอยการขูดกับถนนอยู่เป็นระยะทางกว่า ห้าสิบ เมตร บริเวณที่เกิดเหตุ ได้พบผู้ได้รับบาดเจ็บและกระเด็นออกมานอกตัวรถ ร้องขอความช่วยเหลือ ทราบชื่อต่อมาคือนายลาภวัฒน์ วงสุข อายุ สี่สิบ ปี ทางอาสากู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานนำตัวส่งโรงพยาบาลประจันตคาม และพบร่างผู้เสียชีวิตในรถจำนวนสองศพ ศพแรกเป็นหญิงชาวลาว ทราบชื่อต่อมาคือนางคำใบจันศรีดา อายุ สามสิบเจ็ด ปี เสียชีวิตคาที่ และทราบว่าตั้งครรภ์ได้ สาม เดือน ส่วนอีกรายพบบริเวณหลังคนขับสภาพศพนั้นกระเด็นออกมาบริเวณท้ายเก๋ง ทราบชื่อต่อมาคือนายสมพรเพชรใสอายุ สามสิบเจ็ด ปี และอีกหนึ่งรายเป็นชายสวมเสื้อเชิ้ตสีแดงกางเกงขายาว ชื่อนายอำนวยสวนมะลิอายุ ห้าสิบหก ปี ร่างกระเด็นออกมาเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้ารถ หากนับรวมผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุและเด็กในครรภ์รวมทั้งสิ้น สี่ ชีวิต